ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two ละที one little two little three little finger สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันเสาร์ที่ 11 นะพฤศจิกายน 2566 แรม 14 ค่ำเดือน 11 ปีเถาะวันนี้ก็สามารถนะครับ ทำการมงคลได้นะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆเนี่ย นะคุณก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะดูฤกษ์ดูยามที่ดีจริงก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ จะได้ตรงในดวงชะตานะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในแรม 14 ค่ำเนี่ย นะก็จะมีลักษณะเหมือน 13 ค่ำ ฝันดีความฝันจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอ นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะ ได้เงินได้ทองได้งานได้ความสำเร็จ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันเสาร์ ก็จะเกิดเศร้าโศกแล้วกลัวโรครำคาญแลบอดี แต่ บอดี สระหัวใหม่วันเสาร์สัพพะประสิทธิแล ตัดผมใหม่วันเสาร์สัพพะประสิทธิแล ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ สัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะอันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับ จะมาถึงเสียงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน จะสั้นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ พูดเหนือนะ <laughs> คนสุพรรณมาดูดวงนะ <laughs> สาธุใครยินเสียงกระดิ่งนี้ขอคุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยนะ ได้เซียมซีใบที่35โชคชะตาท่านในช่วงนี้ทำการใดก็จะประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง มีผู้ใหญ่ค้ำชู นะครับคือในช่วงจังหวะนี้ถ้าถามว่าอิทธิพลดวงดาวจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมไม่มีเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเล็งกับ ดาวอาทิตย์อยู่ ฉะนั้นคุณมีโอกาสที่ดีอยู่แล้ว นะครับแต่ก็ต้องใจเย็นนะอย่าต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าใจร้อน ในดวงชะตา อันนี้พูดถึงสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ก็จะสมหวังนะครับ ความรักช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่มีความสุขไม่มีปัญหาใดๆมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะสำเร็จลุล่วงราบรื่นได้ดี พูดถึงในเรื่องของ การสมัครงานเนี่ยนะครับคุณจะได้งานทำตามที่ต้องการคะแนนสอบของท่านถือว่าดีเลิศ พูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ก็จะหายเป็นปกติ ในไม่ช้านะครับ หายเป็นปกติในไม่ช้าเหรอ เอ๊ะทำไมอาจารย์ยังมีเสมหะหน่อยๆนะ อย่างนี้ต้องกินน้ำเย็นนะ ต้องกินกาแฟโกปีเย็น ที่จริงเนี่ยเขายังห้ามนะให้กินร้อนอยู่ <laughs> จารย์เป็นคนที่ชอบสวนกระแสครับ ชอบฝืนนะ ทนไม่ไหวนะอยากกินของเย็นๆกินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวป่วยต่อ <laughs> โอ้ยแซ่บโอ้ย เข้มข้นเว้ย <laughs> เข้มข้นภาษาอีสานเรียกว่าไงนะ เข้มข้นจังซี จังซี <laughs> ไม่รู้ภาษาอะไรเลย สุขภาพโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับการดื่มน้ำ ระบบการย่อยอาหาร งั้นก็บอกดื่มก็ดื่มต่อนะ โอเคจะต่อมา <coughs> จะมาพูดถึงดูดวงตามวันเกิด นะครับ ร่างกายต้องการคาเฟอีน นะชอบกินมากเลยพวกลูกชิ้นปิ้งพวกเสียบไม้พวกโอ้ยงำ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 เวลาคุณเดินไปผ่านตลาดแล้วคุณเจอของพวกนี้วางเนี่ย เป็นทางเป็นแถวเลยนะแล้วสีสดๆนะโอ้ย มาแม่แม่แม่ เสร็จกูแน่เสร็จกูแน่ <laughs> กินอย่างสลัดอร่อยอร่อย ซื้อเลยเนี่ยโอ้โห5 ไม้10 ไม้แค่อิ่มแล้ว สบายสบายใช่ไหม เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ยก็ต้องพยายามนะ สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะเป็นผลดีในดวงชะตาเนี่ยนะครับคืออิทธิพลการโคจรของดวงดาวเนี่ย มันส่งผลถึงชะตาชีวิตของคุณโดยแท้เลยมันตามหลักสถิติ นะครับถ้าคุณสวดมนต์บำเพ็ญปฏิบัติตลอดเนี่ยมันจะเข้มขลังคุณเข้าใจไหมบทสวดพระคาถาต่างๆที่อาจารย์ให้คุณไปเนี่ย นะคนที่บูชามหายานของอาจารย์ไม่ว่ายานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะต้องมีศีล5 ข้อ สำคัญ ถ้าคุณรักษาศีล5 ข้อได้คุณบูชามหายานนี้ได้เนี่ย จะประสบความสำเร็จ นะครับ ตามที่คุณปรารถนา นะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดเล่นลิ้นปิ้นป้อน ไม่ดื่มสุรา <coughs> อันเนี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรักษาไว้ถ้าคุณรักษาได้คุณก็ดีและคุณสวดทุกวันทุกวันมันจะขลังเข้มขลัง คุณไม่เห็นเหรอพระเกจิเนี่ย ที่มีอภิญญามี อะไรอ่ะญาณสูงเนี่ย <coughs> ตบะที่เข้มขลังเนี่ยเขาภาวนาตลอด แล้วก็ไม่คือไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นเทพหรือเป็น อะไรต่างๆเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น พูดผีปีศาจนู่นนี่นั่นเนี่ยคุณเคยเห็นไหม ที่ครูกายแก้วเนี่ยเขามีนั่นนะ เขามีตาจีนะคุณรู้ป่ะคุณรู้ตาจีไหมคุณเคยดูไหมเนี่ยช่องโมเดิร์นนา โมอะไรวะ อะไรช่อง29อ่ะ โม อะไรนายใช่ไหม <laughs> จำชื่อไม่ได้เว้ยแต่รู้ว่าช่อง29ให้คุณเปิดอะไรถ้าคุณติดจานโทรนะ ศึกเทพพยุทธพิชิตฟ้า มีตาจีนะนางจิ้งจอกเก้าหางนะ แบบนี้ขาดเซิงตกเซิงกงเป้าไม่ได้ จะมีอี้ชิงกับชิงชิง อี้ชิงกับชิงชิง นะปีจิ้งจอกเก้าหางสวยมาก ไปครองเมืองไป อะไรนะไปอยู่กับอ๋องอะไรเนี่ยแหละ จะต้องเดือดร้อนให้ อะไรนะ <coughs> พระเอกอะชื่ออะไรนะ เจียงจือหยาง <laughs> แบบนี้ต้องหวนไทซือของอาจารย์แล้วครับ หวนไทซือนะ หวนไทซือเนี่ยตอนเห็นตาจีเนี่ยจิ้งจอกเก้าหางครั้งแรกเนี่ย ในวังเนี่ยของ อ๋องเนี่ยนะ เห็นเนี่ยสัมผัสได้เพราะหวนไทซือมีตาที่สาม เฮ้ยสัมผัสได้ถึงปีศาจใช่ไหม ว่าไอ้เจ้าปีศาจนะถ้าใครเคยดูใช่ไหม หวนไทซือก็จะใช้กระจกหกเหลี่ยมเนี่ย โยนขึ้นไปบนท้องฟ้าฟุ้งแล้วมันก็จะเหมือนกับว่าสะกดไว้เลยนะแสงจาก กระจกเนี่ยมันก็จะสะท้อนมาลงล่างตาจี มันก็จะกลับกลายเป็นจิ้งจอกเก้าหางไง นี่จะถูกสะกด ไอ้พวกนี้พวกปีศาจพวกนี้มันฆ่าไม่ตายมันต้อง อะไรต้องขังอ่ะ ต้องขัง ต้องจำกัดไว้อย่าให้มันไปไหนเนี่ยผนึกไว้อะไรเงี้ยก็เหมือนกับผีไทยอ่ะ จอมขมังเวทเขาก็จะ ใส่ไว้ ในหม้อในไหเนี่ย มันฆ่าไม่ได้ไง มันก็เดี๋ยวต้องผนึกไว้เงี้ยจองจำไว้นะขัง นะคุณไม่ดูได้นะศึกเทพยุทธพิชิตฟ้า <laughs> มีหลายภาคอาจารย์ดูจบทุกภาคนะโอ้โห มันมากเลยสนุกชอบชอบชอบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ <laughs> อย่าไปคิดมากนะ ทำใจให้สบายสบายนะ อันนี้ มาพูดถึงตามวันเกิด <coughs> นะครับ สีเนี่ยสีที่คนเว้นให้เว้นเขียวเขียวไม่ดีนะสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วงดำแดง ชมพูฟ้าสีดีสุดก็คือสีฟ้าน้ำทะเล นะครับแล้วก็ ทิศเหนือดี ทิศใต้ไม่ดีนะ ในดวงชะตาเนี่ย พูดถึงคนเกิดวันเสาร์ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความวิตกกังวลคิดมากกับปัญหาต่างๆนะ ทั้งปัญหาของตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างเอาให้คุณคุ้มคิดอยู่เสมอ นะครับต้องใจเย็นใช้ธรรมะข่มใจต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสเนี่ยให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟังน้ำในหู นะครับหรือกระเพาะโรคกระเพาะลำไส้สมองตับนะ ต้องระวังต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางคืนเนี่ยนะคุณจะมีอำนาจวาสนามีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะครับคนเกิดวันศุกร์คุณก็จะมีโชคดี นะครับการเงินการทองดีได้รับรางวัลมีคนพูดถึง ชื่นชมนะครับต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์คุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองมีทรัพย์สินสมบัติมากมาย นะครับต่อมาคนเกิดวันจันทร์อาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากถึงจะประสบความสำเร็จ นะ ต่อมาคนเกิดในวัน อังคารเนี่ยนะครับคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะไม่ได้มีปัญหาอะไรคนวันพุธกลางวันระวังในเรื่องของการติดต่อเจรจาไม่ค่อยดี จะมีปัญหาและอุปสรรคนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาพูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับวันเนี้ย11เนี่ย ก็จะมีดาวพระจันทร์ย้าย นะครับ ในช่วงนี้ เสาร์อาทิตย์ นะ มันมีช่วงเวลาฤกษ์ยามที่ดี เป็นมงคลเป็นมหาฤกษ์อยู่นะ ถ้าใครสนใจดูฤกษ์ดูยามก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ นะครับต้องคำนวณ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยจันทร์ย้ายเนี่ยนะครับช่วง 10:23 น.เข้าสู่ราศีตุล เล็งชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างมีลาภปาก ตำแหน่งก็เป็นจุลจักรอย่างจะได้แบบรวดเร็วนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ดีที่สุดอาจารย์ถึงบอกเสมอ สวดทุกวันอย่างน้อยๆวันละครั้งก็ได้เวลาไหนไม่จำกัดเวลาสวดเถอะ ดีมันจะได้แบบ เพิ่มพลังให้กับตัวคุณเองนะ มันมีนะเมื่อวานเที่ยงคืนกว่านะ มีลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ยเคยบูชามหายัน นักสัพพะมหาเสน่หาณอกแตกจักรวาลระเบิดเรียกทรัพย์ เสริมเรื่องความรักมันก็ได้หลายอย่างนะ <coughs> อาจารย์ก็เขาอยู่ต่างประเทศ ก็ไม่ได้ติดต่ออาจารย์มาเป็นปีแล้วนะ นานมาก ก็นึกว่าเอ๊ะคงได้ดิบได้ดีไปแล้วตอนนู้นนะตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหม แล้วเขาก็บูชาไปนานแล้ว นานหลังจากบูชาไปเขาก็ดีขึ้นความรักก็มีความสุข เขาก็ไปอยู่กับ ไม่บอกประเทศไหนกันแต่เป็นต่างประเทศ นะแฟนเขาอายุมาก70กว่าแล้วเขาก็หวังได้มรดกอะไรประมาณนี้นะ ก็เราก็ ช่วยเสริมดวงให้นู่นนี่นั่นไป ก็เรียบร้อยสำเร็จใช่ไหมเขาก็ไปทำสัญญาทำพินัยกรรมทำอะไรต่างๆเยอะแยะ แต่พอมาเมื่อคืน เอ๊ะเราก็ ส่งมาเป็นเรื่องโดดแล้วก็มานอนแล้วนะ เราก็บอกพรุ่งนี้ <laughs> วันนี้แหละ <laughs> ว่าเพิ่งโทรคุยกัน นู่นนี่นั่นบอกอ้าวนึกว่าเรียบร้อยไปไหนตอนไหนแล้ว <laughs> นึกว่าได้รับมรดกบอกไม่ใช่อ่ะ คือเพิ่งหลังวันเกิดเขาวันเดียวเองอ่ะ เมื่อคืนอ่ะที่เขาไลน์มาหลังวันเกิดแล้ว ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ตีเสาเขย่าศอกโอ้โห คือเรื่องความหึงหวงอะนะคือบางทีมัน คือแฟนเขาก็อายุมากนะ70กว่าเขาก็นั่งรถเข็นอะเนี้ยแต่อาจจะหึงหวงนะ พอดีมีผู้หญิงเขา ไลน์เขาส่งข้อความมาไงเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมแฟนเขาปิดโทรศัพท์ใช่ไหม เขาก็ไปเปิด โอ้เข้ามาเต็มเลยทีนี้มันก็โกรธเนี่ยโมโหไง พอฉลองวันเกิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขากลับมาใช่ไหม ก็คุยกันนิดเดียว ลูกศิษย์อาจารย์ผู้หญิงเนี่ย ก็คุยกันนะเขาโมโหไงเขาก็ตบหัวกระบาล ทิ่มนะ นั่งอยู่ตบหัวเขาเล่าให้ฟังนะตบหัวกระบาลกับโต๊ะ โอ้ยแก่ๆแล้วก็ลุกมาผู้หญิงโอ้ยผู้หญิงเนี่ยใส่เต็มที่เลยเข่าศอก ต่อตอนนี้ก็ <laughs> มันก็มีปัญหาเรื่องวุ่นวายเขาก็เรียกตำรวจเรียกอะไรกัน ทีนี้เขาก็แบบว่า จะไปยกเลิกสัญญามรดกทุกอย่างเขาจะไปที่เขตที่อำเภออะไรที่ต่างประเทศนะ มัน ก็นี่ไงนี่คือเวลาดวงมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนนะ แล้วเขาไม่ได้สวดมนต์มาเป็นปีที่อาจารย์ได้ทำพิธีไปให้เนี่ยมันก็ห่างเหินหายไปเห็นไหมมันก็มีปัญหาแล้วจะไม่ให้ตอนนี้แบบให้ ดีขึ้นมันก็ยากนะไม่ใช่ อันนี้ก็คืออยู่กับโชคชะตานะ เราก็ทำแล้วก็ทำให้เต็มที่ไปแล้วแต่คุณ ไม่ได้สวดอ่ะมันก็ ตรงนี้ไปอ่ะนะ เอาเถอะนะเพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์พระเขาไว้ดีที่สุดนะ มาพูดถึงตามราศีจักรนะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวกัมมะราภะ ดวงคุณเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับในเรื่องของงานของคุณเนี่ยนะครับก็ต้องรอบคอบระมัดระวัง ดาวการเงินคุณมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะต้องระวังให้ดี ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาคุณ ก็เนี่ยดาว งานก็เข้าลาภะแล้วนะครับงานดีนะดาวพุธ การเงินกระจายแหละเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นะครับความรักก็ยังเป็นอริอยู่นะแต่ดวงคุณก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะมีกินมีใช้ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนนะครับ ชาวเมถุนเนี่ยดวงคุณเนี่ยดาวพฤหัสอยู่ลาภะดีเรื่องงานเรื่องอะไรก็โอเคมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อสื่อสาร นะครับแล้วก็ด้านการเงินการทองเนี่ยคุณก็ยังมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารนะ ความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคุณมากนักนะครับระวังอุปสรรค อุบัติเหตุ ต่อมาชาวราศีกรกฎ เป็นไงครับราศีกรกฎ แฟนเขาราศีกรกฎ อยู่ต่างประเทศโดนตบหัวทิ่มเลย <laughs> คุณมันโอ้ยวุ่นวายมากเลย หาทางแก้ไขยังไงนะ มันก็เป็นเรื่องอะนะ คนเราเหมือนดวงมันจะดีแท้ๆแล้วนะมันมีเหตุนะด้วยอารมณ์ด้วยอะไรมันหลายๆอย่างอะนะ มันก็วุ่นวายไปหมด เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณด้านการเงินการทองเนี่ยอาทิตย์ก็เข้าสู่พันธุการเงินคุณก็มีโอกาสที่ดีนะครับ ในเรื่องของคู่สัญญาต่างๆก็ทะเลาะกันแล้วก็ใจเย็นหน่อยอย่าตีกันนะ <laughs> ก็ว่าไป มาพูดถึงในเรื่องของ ผู้ใหญ่เนี่ยให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์เลยชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของ งานเนี่ย <coughs> ดาวศุกร์ก็อยู่ภพการเงินนะครับคุณก็จะได้เงินจากงานดี ส่วนการเงินก็มีรายจ่ายอยู่นะครับเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ อาจจะมีเกณฑ์การซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่นนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันในดวงชะตาของคุณในเรื่องของ การเงินเนี่ยนะครับเงินก็จะมีเข้ามานะเรื่อยๆนะครับไม่ได้ลำบากอะไร งานวันนี้ต้องระวังนะการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าดีมีโอกาสที่จะมีโชคและความสำเร็จ นะครับดาวประจำตัวเป็นวินาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีตุลต้องทำตัวเหมือนนินจานะ อย่าเข้าประตูหลักให้เข้าประตูข้าง นะครับประตูหลังได้ไหมแหม <laughs> ไม่ใช่เลยก็คืออย่าแบบให้มันนั่นมากอ่ะใช้ความเป็นส่วนตัวเขาไว้ดีที่สุด เรื่องงานเรื่องการต่างๆเนี่ยก็จะมีเข้ามาการเงินก็จะต้องการช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ต่อมา ราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณก็มีโอกาสที่ดีนะเงินทองความสำเร็จ นะครับก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ นะคู่สัญญาก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีนำลาภมาให้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูชาวราศีธนูดาวการงานเป็นวินาศเนี่ยก็ต้องระวังความเสียหายเรื่องงานด้วยนะครับส่วนด้านการเงินการทองก็ ถือว่าดาวเสาร์เนี่ยวันนี้ก็มีโอกาสมีเงินมีทองประสบความสำเร็จคุณจะเป็นคนที่รักในการทำงานมากชาวราศีธนูคุณเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วนะรู้ไหม ติดต่อเจรจานู่นนี่นั่นได้ออกสื่อนะโชคดีไป ต่อมา ชาวลัคนาราศีมังกรคนมังกรเนี่ยดวงคุณกรรมม้าสู่พางานจะประสบความสำเร็จดี นะครับจะมีโชคลาภนะอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน การเงินทำธุรกรรมก็มีโอกาสจะผ่านต่อมาชาวลัคนาราศีกุมชาวลัคนาราศีกุมถือว่าจังหวะชีวิตของคุณเนี่ยเรื่องงานเรื่องการเนี่ยค่อยเป็นค่อยไประวังอุบัติเหตุนะครับการเงินก็จะมีเข้ามาจากทางไกลต้องเดินทางถึงจะดีนะความรักคู่ครองให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนคนมีนเนี่ยดวงคุณเนี่ยการงานเนี่ยก็ต้องระวังเครดิตชื่อเสียง นะครับแต่คุณจะได้เงินได้ทองอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรจะมีโชคลาภนะ โอเคครบ12ราศีแล้วจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กลัวแบตหมดนะ <laughs> ป๊าบ ใบที่หนึ่งนะครับ เอ็มเฮแบตหมด ใบที่สอง ฮาร์ดดิสก์เต็มฮาร์ดดิสก์เต็มชุบใบที่สามโอเคเวลา10 วิเริ่มเจ้าของซาสีงอยชิบป่วยก็จับใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ว้าบสี่ดาบการงานคุณก็ไม่ได้มีการขยับขยายอะไรมากมายนัก นะครับการเงินดูนิ่งๆแต่คุณจะมีรายได้เข้ามาในภายหลัง ส่วนความรักของคุณเนี่ยเป็นช่วงเวลาพักฟื้นนะ ต่อมาคนที่รักไพ่ใบที่สองคุณได้ฟ้าเด็กถือไม้เท้าคุณจะมีข่าวดีประสบความสำเร็จทั้งงานเงินนะครับความรักก็จะได้พบรักครั้งใหม่นะครับ ต่อมาคุณได้ไพ่ใบที่สองใบที่สามคุณได้สองถ้วยดีมากประสบความสำเร็จมีเงินมีทองด้วย ความรักคุณก็ดีนะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะ <laughs> ทั้งงานเงินนู่นนี่นั่นนะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ